มูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชราชาโดยพระครูปิยรัตน์รัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อรองเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกร่วมกับบริษัทอธิจิตเอนจิเนียริ่งพร้อมกับครอบครัวและเพื่อนๆสมทบทุนสร้างตึกรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลนครนายก โดยมีนายแพทย์ธีรชัยคงเอี่ยมตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกเป็นผู้รับมอบโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่น บาทรองรับผู้ป่วยได้ทั้งหมด สี่สิบ เตียงโดยในการนี้ได้ปรับปรุงอาคารสูตินรีเวชกรรมหลังเดิมไว้รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และได้มีการสร้างห้อง Positive Pressure สำหรับพยาบาลโดยกั้นห้องและปรับปรุงใหม่เพื่อใช้สำหรับรองรับผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยรวมทั้งติดตั้งระบบดูแลผู้ป่วยแบบครบวงจรซึ่งมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในห้องผู้ป่วยพร้อมกับวิทยุสื่อสารเพื่อใช้ในการสื่อสารกับผู้ป่วยเพื่อหลีกเลี่ยงจากการสัมผัสผู้ป่วยและสร้างตู้ปันสุขภายในห้องผู้ป่วยไว้ด้วยโดยใช้งบประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทที่ได้รับจากการสนับสนุนจากพระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อและบริษัทอาทิจิตเอนจิเนียริ่งจำกัดพร้อมกับครอบครัวและเพื่อนๆที่ร่วมกันสมทบทุนบริจาคทั้งนี้พระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อวัดมณีวงศ์มีความห่วงใยต่อผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดนครนายกถือว่ายังน่าเป็นห่วงเนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันจึงสร้างตึกรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไว้รองรับผู้ป่วยที่รอเตียงสำหรับพักรักษาในโรงพยาบาลและจะยังคงหาสนับสนุนผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ต่อไป เนรมิตมงคลกิติการ รัชนนท์แนนใหม่รายงาน ที่บริเวณศาลเจ้าปู่กุดเป่งศาลในว่าที่ร้อยตรีอานพศรีบุญลือนายอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ จากนั้นกล่าวเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ สำหรับความเป็นมาของจิตอาสาตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงเป็นปึกแผ่นมีความรักความสามัคคีและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางพระราชดำริต่างๆในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนและเป็นการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยภายในกิจกรรมพันอากาศเอกจักรพงศ์สิริโทปลัดอาวุโสหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองพร้อมกับนายสิทธิพรพลเหนือปลัดอำเภอนำจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณศาลเจ้าปู่กุดเป่งศาลในเตรียมพร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามชั่วคราวและเป็นตัวแทนรับมอบเครื่องใช้อุปโภคและบริโภคที่จำเป็น อาทิเสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้งพัดลมน้ำดื่มจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สุเทพลอยแก้วรายงาน นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อติดตามสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่และกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติม หลังจากปัจจุบันพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อกลับจากพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามียอดผู้ป่วยติดเชื้อสูงขึ้นทุกวัน และล่าสุดคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาฬสินธุ์มีมติขยายเวลางดจัดการเรียนการสอนแบบนั่งเรียนหรือออนไซต์โดยปิดโรงเรียนและสถานศึกษาทุกระดับทั้งจังหวัดอีก สิบสี่ วันจากเดิมที่ได้ประกาศปิดมาตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง สิบสาม กรกฎาคมโดยเริ่มมีผลตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์หรือรูปแบบอื่น อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ที่พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงทุกวันที่ประชุมยังได้จัดเตรียมพร้อมเพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งที่สามเพิ่มขึ้นอีกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงโดยเบื้องต้นจะใช้หอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในพื้นที่อำเภอนามนเพื่อรองรับผู้ป่วยนอกจากนี้ยังได้ให้แต่ละอำเภอทั้ง สิบแปด อำเภอจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลสนามหลังจากโรงพยาบาลสนามจังหวัดโรงพยาบาลประจำอำเภอรวมทั้งโรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งรองรับผู้ป่วยเต็มแล้วพร้อมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตำบลจัดเตรียมสถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงอีกด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ยังกล่าวว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ในขณะนี้ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมโดยแห่งที่สามจะเปิดในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง โดยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลนามนและโรงพยาบาลสมเด็จในขณะนี้พร้อมเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่สี่อำเภอกำมะลาไสยที่โรงเรียนกำมะลาไสยแห่งที่ห้าที่โรงเรียนนนทสวรรค์อำเภอกุดจิกนารายแห่งที่หกหอประชุมอำเภอท่าคันโทแห่งที่เจ็ดหอประชุมอำเภอยางตลาดแห่งที่แปดหอประชุมอำเภอสหัสขันธ์และเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามให้ครบทั้งสิบแปดอำเภอภายในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้คาดว่าจะมีเตียงในโรงพยาบาลสนามรวมทั้งหมดกว่า หนึ่งพัน เตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ทีมข่าว Tiger News รายงาน หลังจากข้อมูลตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องติดต่อกันจนในขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมและลอกใหม่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายมีผู้เสียชีวิตแล้วรวม หกสิบเจ็ด รายและตัวเลขยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะตรวจพบปริมาณผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด เนื่องจากมีการตรวจเชิงรุกตามคลัสเตอร์ที่พบการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นล่าสุดนายภัทรพรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ประชุมศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดชลบุรีร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือกับแนวทางการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการบริหารจัดการวัคซีนตามแนวทางของรัฐบาลในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีศักยภาพอาทิองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยาที่ได้มีการสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มกับทางจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพื่อนำมาเสริมระบบวัคซีนจากรัฐบาลให้เกิดการกระจายวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่โดยเร็วที่สุด ส่วนการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนหลังจากได้รับมานั้นจะเร่งกระจายในเจ็ดกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ต้องให้บริการผู้คนจำนวนมาก กลุ่มเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่อยู่ในพื้นที่การแพร่ระบาดและมีการให้บริการผู้คนจำนวนมาก ผู้ที่อยู่ในเขตแออัดในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด ผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดโรคเสี่ยง สถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนหนาแน่น และกลุ่มโรงงานในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด โดยที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยนายวิทยาคุณปลื้ม นายกอบจชลบุรี ได้ทำการสั่งซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยจำนวน สองแสน โดส เพื่อกระจายสนับสนุนส่งเสริมให้กับประชาชนนอกเหนือจากที่ได้รับวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อม และในส่วนของเมืองพัทยานั้นได้มีการสั่งซื้อซิโนฟาร์มจำนวน หนึ่งแสน โดส มาสนับสนุนให้บริการกับประชาชนในเขตท้องถิ่นเมืองพัทยาด้วยเช่นกัน โดยคาดว่าจะรับการวัคซีนวัคซีนมาให้ในเร็วๆนี้ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน นายศักระกปีลการรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล รับมอบถุงยังชีพจำนวน สี่สิบเอ็ด ถุง และเงินสดจำนวน สองหมื่นห้าร้อย บาท จากนายพัฒนชัยศักวี นายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย และคณะที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล เพื่อนำไปช่วยเหลือเยียวยาคนตาบอดในพื้นที่จังหวัดสตูลที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ราย โดยให้ทางจังหวัดสตูลได้นำไปจัดสรรแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้พิจารณาคัดเลือกเพื่อส่งมอบถุงยางชีพพร้อมกับเงินสด ช่วยเหลือรายละ ห้าร้อย บาทให้กับคนพิการทางการมองเห็นที่ได้รับผลกระทบองค์กรละหนึ่งรายจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด แห่ง โดยมีพันจ่าเอกสาครสิทธิศักดิ์ท้องถิ่นจังหวัดสตูลและนางปทุมอูเจริญคลังจังหวัดสตูลร่วมรับมอบด้วย ขณะนี้ทางสมาคมยังคงต้องการการสนับสนุนเพิ่มเติมเพื่อให้มีทรัพยากรเพียงพอที่จะช่วยเหลือคนตาบอดในพื้นที่อื่นทั่วประเทศ โดยผู้ที่สนใจสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนในโครงการช่วยเหลือคนตาบอดที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก นิตยาแสงมณี รายงาน